กาญจนบุรี สถานการณ์ฝนเริ่มคลี่คลาย ทิ้งไว้เพียงภาพความเสียหาย ผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรี สั่งการให้ ปภ.กาญจน์ จัดตั้งโรงครัวประกอบเลี้ยงผู้ประกอบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่วัดน้ำตก ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณวัดน้ำตก ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้สั่งการให้นายชำนาญ แตงจุด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายเนรวิทย์ เหลืองอร่ามฟ้า นายอำเภอไทรโยค นิเวศน์ ดวงสุดา รองหัวหน้ากลุ่มงานประสานความมั่นคง กอ.รมน.จังหวัดกาญจนบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งโรงครัวประกอบโรงเลี้ยงผู้ประสบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่วัดน้ำตก ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยโรงครัวเคลื่อนที่เร็วจังหวัดกาญจนบุรี โดยทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำรถประกอบอาหารเคลื่อนที่เร็วจังหวัดกาญจนบุรี ประกอบอาหารบรรจุกล่องเพื่อนำแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ได้แก่ หน่วยงานทหาร ตชด. เจ้าหน้าที่ อพปร. มูลนิธิกู้ภัยกาญจน์ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 2 สุพรรณบุรี ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ทำการประกอบอาหารบรรจุกล่อง เพื่อนำแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยวัสดุที่ใช้ในการประกอบอาหารส่วนหนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรโรตารี อีคลับ พ.3330 ในพื้นที่อีกด้วย และปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอไทรโยคได้เข้าสู่สภาวะเป็นปกติ ที่ผ่านมาจากสถานการณ์น้ำท่วม ทาง ปภ.จังหวัดกาญจนบุรี ได้สนับสนุนอาหารให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาให้ความช่วยเหลือ เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 27 ที่ผ่านมา ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน